ไหว้พระบาท4รอยครั้งหนึ่งก็เท่ากับได้ไหว้พระพุทธเจ้ารวดเดียวถึง4พระองค์ หลวงปู่สิมพุทธาจาโร ประวัติและความเป็นมาแห่งพระพุทธบาท4รอยตามคำบอกเล่าของพระราชอุดมมงคล หลวงพ่ออุตตมะวัดวังวิเวการามกาญจนบุรีก็ได้เคยเล่าให้ผู้เขียนเนานรยานฟังเมื่อประมาณปีพ.ศ. 2538 ถึง 2539 ว่า พระพุทธบาท4รอยนี้เราเคยได้ธุดงค์ไปกราบมาแล้วสมัยก่อนตอนที่เรายังธุดงค์อยู่ในเขตภาคเหนือนั้นเราเคยได้ยินเขาเล่าลือกันว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่ที่โยนกนคร เราก็ธุดงค์ไปหาอยู่สมัยที่เราไปนั้นเป็นราวพ.ศ. 2490 ถนนหนทางยังไม่มีเราต้องธุดงค์ข้ามเขาไปหลายลูกจึงไปถึง และที่สำคัญที่สุดก็คือการที่หลวงพ่ออุตตมะได้กล่าวย้ำอย่างหนักแน่นว่าพระพุทธบาท4รอยแห่งนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่พระพุทธเจ้าทรงเหยียบไว้เอง นอกจากนี้หลักฐานในทางวัตถุที่ยืนยันว่ารอยพระพุทธบาทแห่งโยนกบุระแท้จริงแล้วก็คือพระพุทธบาท4รอยคือแผ่นศิลาจารึกที่ติดอยู่บนพื้นผนังกำแพงมุกหลังพระวิหารพระนาคปรกวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามกรุงเทพ อันสถาปนามาตั้งแต่รัชกาลที่1แห่งกรุงรัตนโกสินทร์ โดยในศิลาจารึกนั้นได้บรรยายถึงรอยพระพุทธบาททั้ง5แห่งโดยเฉพาะรอยพระพุทธบาทที่โยนกบุระนั้นในศิลาจารึกแผ่นนี้ได้ขยายความระบุถึงที่ประดิษฐานไว้อย่างชัดเจน รอยพระพุทธบาทอันพระพุทธเจ้าทรงประดิษฐานไว้บนยอดเขารังรุ้งแดนโยนกประเทศชื่อเมืองเชียงใหม่ ยิ่งไปกว่านี้หลักฐานในทางวัตถุที่สำคัญอย่างยิ่งยวดอีกประการก็คือ คำให้การของขุนหลวงหาวัดอันว่าด้วยเรื่องต่างๆของกรุงศรีอยุธยาที่พระเจ้ามังระกษัตริย์พม่าให้อาลักษณ์บันทึกรับสั่งของเจ้าฟ้าอุทุมพรขุนหลวงหาวัด หลังจากที่กรุงศรีอยุธยาแตกครั้งที่สองเมื่อปีพ.ศ. 2310 ไว้อย่างละเอียด โดยตอนหนึ่งได้กล่าวถึงสมเด็จพระนเรศวรมหาราชได้เสด็จพระราชดำเนินทรงนมัสการพระพุทธบาท4รอยสมัยโบราณเรียกว่าพระพุทธบาทรังรุ้งไว้อย่างชัดเจนว่า สมัยสมเด็จพระนเรศวรยกทัพไปรบที่เมืองหาง พระองค์ทรงทราบว่ามีรอยพระพุทธบาทอยู่บนยอดเขา เรียกเขารังรุ้ง จึงได้เสด็จขึ้นไปนมัสการ ส่งเปลื้องเครื่องทรงทั้งสังวาลและภูษา แล้วทรงถวายไว้ในรอยพระบาท และทำสักการะบูชาด้วยธง ธูปเทียน ข้าวตอกดอกไม้ มีเครื่องทั้งปวงเป็นอันมาก แล้วจึงทำการพิธีสมโภชอยู่7 ราตรี ด้วยเหตุดังพรรณนามานี้เอง พระพุทธบาท4รอยที่มีหลายชื่อหลายนาม ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธบาทรังรุ้ง หรือพระพุทธบาทแห่งโยนกปุระ จึงเป็นรอยพระพุทธบาทรอยแรกที่คนไทยได้เคยค้นพบและกราบนมัสการ สมดังที่สมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพ พระบิดาแห่งประวัติศาสตร์ไทยได้ทรงรับรองไว้ครั้งหนึ่งว่า พระพุทธบาท4รอยแห่งนี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่เก่าแก่ที่สุดในประเทศไทย ด้วยเหตุนี้แม้พระเดชพระคุณพระญาณสิทธาจารย์ หรือหลวงปู่สิมพุทธาจาโร พระอริยเจ้าผู้ทรงคุณธรรมและญาณสมาบัติชั้นสูง สายพระอาจารย์มั่นภูริทัตตมหาเถระ แห่งสำนักถ้ำผาปล่อง อำเภอเชียงดาว จังหวัดเชียงใหม่ เคยธุดงค์ไปกราบพระพุทธบาท4รอย และนำมาเทศนาบอกเล่ารับรอง ภายหลังจากตรวจการทั้งปวงด้วยญาณวิถีแห่งพระอรหันตเจ้าที่ไม่มีกิเลสาสวะใดมากีดกันปิดกั้นได้ จนพระพุทธบาท4รอยแห่งนี้เป็นที่รู้จักมักคุ้นและแพร่หลายโดยทั่วไปในเวลาต่อมา ในเขตเชียงใหม่นี้ยังมีพระบาท4รอยอยู่ในเขตอำเภอแม่ริม แต่ว่าลึกเข้าไปในภูเขา หลวงปู่ผู้เทศไปดูมาแล้ว ไปกราบไปไหว้ มันเป็นก้อนหินก้อนใหญ่ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมขึ้นไปอยู่ข้างริมแม่น้ำ พระพุทธเจ้ากักกุสันโธได้มาตรัสรู้ในโลก ท่านก็มาเหยียบรอยพระพุทธบาทไว้ในยอดก้อนหินนั้น ยาวขนาด12 ศอก พระพุทธเจ้ากักกุสันโธก็โปรดเวไนยสัตว์ทั้งหลาย นำพระสาวก อุบาสกอุบาสิกาไปสู่นิพพาน เมื่อหมดศาสนาพระพุทธเจ้ากักกุสันโธแล้ว ศาสนาพระพุทธเจ้าโกนาคมโนก็มาตรัสมาสอนหรือขนสัตว์ไปอีก ก่อนนิพพานท่านก็มาเหยียบไว้ที่พระบาทแม่ริมนี้เป็นรอยที่สอง เมื่อพระพุทธเจ้าโกนาคมโนนิพพานไปพร้อมด้วยสาวกแล้ว ศาสนธรรมคำสอนท่านหมดไป ก็มาถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้ากัสสโปมาตรัสรู้ ท่านก็มาเหยียบไว้ได้3รอย เมื่อศาสนาพระพุทธเจ้ากัสสโปหมดไปแล้ว มาถึงศาสนาพระพุทธเจ้าของเราในปัจจุบันนี้ ให้ชื่อว่าพระพุทธเจ้าโคตมะโคตระ พระพุทธเจ้าโคดมมาตรัสรู้ ก่อนที่ท่านจะนิพพานก็มาเหยียบรอยพระบาทไว้ในก้อนหินก้อนเดียวกัน จึงให้ชื่อว่าพระพุทธบาท4รอย คือในโลกแผ่นดินนี้ยังเหลืออยู่อีกพระพุทธเจ้าองค์หนึ่งที่เราทุกคนได้ยินได้ฟังกันมาจนชินหูแล้วว่าพระศรีอริยเมตไตรโยโพธิสัตว์จะมาตรัสรู้เป็นองค์สุดท้าย เมื่อตรัสรู้แล้วโปรดเวไนยสัตว์แล้วก็มาเหยียบไว้อีก ก็คล้ายๆกับว่าเหยียบปิดเลยละลายหินก้อนนั้นเพราะว่าเมื่อหมดศาสนาพระศรีอานแล้วก็ไม่มีศาสดาใดที่จะมาตรัสรู้อีกเรียกว่าแผ่นดินที่เราเกิดนี้นับว่าเป็นแผ่นดินที่ร่ำรวยที่สุด แผ่นดินนี้เรียกว่าภัทรกัปมีพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาตรัสรู้ได้5พระองค์ หรือแม้แต่หลวงปู่ตื้ออาจารธรรมโมพระอริยเจ้าผู้ทรงฤทธิ์อย่างยิ่งยวดแห่งวัดป่าอรัญญวิเวกจังหวัดนครพนม เมื่อครั้งอย่างเที่ยวธุดงค์อยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ก็ได้กล่าวรับรองไว้ด้วยเช่นกันว่า พระพุทธบาท4รอยนี้เป็นสัญลักษณ์แห่งมหาภัทรกัปที่มีความสำคัญที่สุดในจักรวาล ด้วยเหตุดังกล่าวมาทั้งหมดนี้เองจึงเป็นที่สมมุติยุติสรุปการทั้งปวงได้อย่างสิ้นสงสัยอย่างสิ้นเชิงแล้วว่า อันพระพุทธบาทแห่งโยนกปุระหรือพระพุทธบาทรังรุ้งและหรือพระพุทธบาท4รอยซึ่งประดิษฐานอยู่ณที่วัดพระพุทธบาท4รอยตำบลสะลวงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ดังที่พรรณนามานี้เป็นรอยพระพุทธบาทที่แท้จริงและมีความสำคัญอย่างที่สุดอย่างที่ไม่เคยปรากฏมีมาก่อนตลอดระยะเวลา4อสงไขย 100,000 มหากัปถึงเพียงไหน เพราะที่สุดพระคุณเจ้าหลวงปู่สิมพุทธาจาโรสำนักสงฆ์ถ้ำผาปล่องจังหวัดเชียงใหม่ พระผู้ที่พระอาจารย์มั่นภูริทัตโตพระบุพพาจารย์ใหญ่ฝ่ายวิปัสสนากรรมฐานแห่งยุคก็ยังได้เคยพยากรณ์ไว้เมื่อครั้งที่หลวงปู่สิมยังเป็นสามเณรอยู่ว่า เณรสิมนี้ยังเป็นดอกบัวที่ยังตูมอยู่ถ้าเบ่งบานเมื่อใดจะหอมกว่าหมู่ เมื่อได้เล็งญาณพิจารณาการทั้งสิ้นแล้วจึงได้กล่าวสรุปปิดท้ายไว้ก่อนละสังขารไม่นานว่า พระบาทสี่รอยนี้เป็นที่พระพุทธเจ้าเสด็จมาเหยียบรอยพระบาทไว้เองจริงๆ รอยพระบาทที่จังหวัดสระบุรีเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าโคดมเพียงพระองค์เดียว แต่ที่พระบาทสี่รอยนั้นเป็นรอยพระบาทของพระพุทธเจ้าถึงสี่พระองค์ ไหว้พระบาทสี่รอยครั้งหนึ่งก็เท่ากับได้ไหว้พระพุทธเจ้ารวดเดียวถึงสี่พระองค์นั่นแหละ